Birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
อ่ะ ก็สำหรับวันครบรอบวันคล้ายวันเกิดนะครับของคุณแม่สาคร ภูลสวัสดิ์นะครับ ผู้ใหญ่ใจดีอีกท่านหนึ่งนะครับที่ ติดตามให้กำลังใจนะลุงช่างประสนผัก นะครับแล้วก็ทำบุญ กับลุงช่างประสนผักมานะครับ พร้อมๆกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้ก็ขอให้คุณแม่สาครภูลสวัสดิ์นะครับ
มูลสุวรรณนะคะลุง
มีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดหวังสิ่งใดก็ ชื่อมันจะยังไงมันมันชื่อมันบุญจะไปไม่ถึงนะเพื่อน
ค่ะ
จริงก็สวยทุกอันเลยแหละจริงอะไรนั่นสวย
สายบุญพลังเงียบดีไหม
หมดแล้ว สร้างว่าเทบานเอาไปได้บ้านถือให้หน่อย
นั่นโชว์ให้นิดหน่อยนี่จะ
ถ่ายภาพตอนนี้ก่อน ไม่ได้กดนะ
นี่จะมาให้แม่สาครนะ
อ่า
นี่ขอบคุณนะ
คุณแววแววบุญจันทร์
อืม ตัวนี้เหรอ
อ่ะ
เอาเอาหันกล้องไปทางโน้น
บุญ บุญจันทร์ชีวภา
หันอีก
โอเคป่ะ
ฟาร์ม
อ่าโอเคค่ะ
ห้วยมะระโอนหนึ่งร้อยครับโอ้อนุโมทนาสาธุครับคุณแววแววนะครับคุณบุญจันทร์
ขอบคุณคุณแม่สาครนะคะให้ป้าสองใบเลยเป็น เป็นอีกใบหนึ่งก็สามใบพอดีเลย เปลี่ยนลายเปลี่ยนลาย
ชีวภานะฟาร์มห้วยมะระนะ
สวยมากๆค่ะ
ค่ะ
ครับ
บ๊ายบายสรศรี
อนุโมทนาสาธุครับ
เอฟ ซี บอกเสียงเบาๆหน่อย
ไม่ย่อยนะมากินมะม่วงอร่อยมากลูก
ค่ะ
นี่มาโอ้โห
นี่ค่ะคุณแม่สาครนะคะนี่ก็
แซ่บหลายเด้อ
ค่ะมอบ ตะกร้าหวายนะคะ
โอ้ย
ให้กับป้าแล้วนะคะสองใบนะคะ ประมาณ
แซ่บหลายเด้อ
ก็ขอขอบคุณคุณแม่สาครนะคะ
คุณ
กินข้าวยังหนูกินข้าวยัง กินแล้วเอาหวัดดีพี่ก่อนหวัดดีก่อนหวัดดีก่อนหวัดดีหวัดดีสวยสิหวัดดีสวยสิหวัดดีสวยสิ
อืม
หวัดดีสวยก่อน
วันนี้มันสุกเด้ สุกสุก
ดีค่ะ
เกือบเกือบเกือบไปแล้ว
ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นครับ
อร่อยพ่อทำเองชิมดูก่อนฝีมือพ่อ
มาสามร้อยบาทนะครับ
พรค่ะอวยพรสุขภาพ คุณอะไรคะ
ทยอยทยอยกันไปเนาะทุกท่านนะครับค่อยๆไป
คุณพระป่าค่ะ ขอเติมนะคะ
นะครับถ้าผมตกหล่นตรงไหนนะครับให้ทวงมานะครับ
เห็นลุงแล้วนะอ๋อพี่เออ
เพราะว่าโอนมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับ
คุณสิริพร
สวัสดีน้องจิรนันท์เห็นแล้วเห็นแล้ว
วงคำนะครับ
พอดีพี่มัวไปลงคลิปให้
ครับ
ฝากติดต้นการผ่านพี่นวัดมาสามร้อยบาทนะครับอนุโมทนาสาธุนะครับ
ไม่เลย เห็นแล้วเห็นแล้วจ้ะ
คุณรัศมีกิจประเสริฐวันเกิดใครคะอาจารย์วันนี้บอกถามอาจารย์หรือถามผมเนี่ย
เข็มพลัสนี่คือยังวะเนี่ย
ถามใครเนาะ
ที่ต้อง
ถามอาจารย์พีรชัดหรือถามลุงพล
คุณถนอมศรีนะครับคุณถนอมศรีผมจำนามสกุลไม่ได้นะครับร่วมติดต้นกันมาสองร้อยบาทนะครับ ครับผม เอฟ ซี เรานั่นแหละถนอมศรีนะครับ
มันเพิ่มไม่ได้เข้ามาไงแต่ก่อนมันไม่มี
เดี๋ยวทอนสามร้อยนะครับ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงมีความสุข
ร่วมติดต้นกันมานะนะครับ เดี๋ยวผมจะทยอยทยอยไปนะครับถ้าตกหล่นใครไม่มีชื่อใคร
คุณถนอมศรีนะครับฝากติดต้นกันผ่านพี่นวัดมาสองร้อยบาทนะครับอนุโมทนาสาธุนะครับ ท่านประธานมนที่น่ารักของพี่กรมาแล้ว
นะคะฝั่งนี้ก็ไลฟ์สดร่วมบุญนะคะ
กินเปล่าวันนี้
ต้มกระดูกหมูแต่หม้อนะไม่กินโกรธนะ
น้องเอ็มจ๋าอ่านไลน์ด้วยค่ะ
โอ้ที่ไม่เคยไม่นำกับข้าวเลย
จ้ากำลังอ่าน
วันนี้ต้มกระดูกหมู
เชื่อม
แล้วมายัดเยียดให้กินนี่นะ
สัสัญญาณไม่ถึง
ไม่กินโกรธ คุณปราณีนะครับกิจชัยโอนเข้าบัญชีวัดแล้วห้าร้อยบาทนะครับเมื่อวานเนาะนะครับคุณปราณีกฤษชัย
สาธุบุญร่วม
นะครับคุณสมบูรณ์ สมบูรณ์ ศรีละพันธ์นะครับร่วม
นี่ได้ไปกิน
ต้นกันมานะครับสองร้อยบาทนะครับ สมบูรณ์ศรีละพันธ์นะครับ
ฝั่งนี้ทำบุญนะคะฝั่งนี้วันเกิดนะคะ
คุณสมบูรณ์ศรีละพันธ์นะครับฝากต้นกันสองร้อยบาทนะครับ ผ่านพี่นวัดสุนันท์ชาแนลมานะครับสองร้อยบาทอนุโมทนาสาธุครับ ช่างบัวโรงกลึงสวัสดีครับ มันอินเทอร์เน็ตค้างบ่มันไม่ขึ้นคุณแม่จตุพรคำรักษาสวัสดีครับ คุณอุไรวานมังคละสวัสดีครับคุณดาวประกายแซ่ตั้งสวัสดีครับ อ่าคุณ พร้อมดีสวัสดีครับร่วมโอนทำบุญเข้าวัดแล้วจ้านะครับนะถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับคุณพร้อมดีนะครับ คุณแม่สุสาน่าสวัสดีครับคุณแม่สุสาน่านะครับ โอ้ยอินเทอร์เน็ตค้างบ่เนี่ย นี่หมุนติ้วๆอีกแล้วเนี่ยเนี่ยหมุนอีกแล้วเนี่ยไหมนี่
เออมาช่องอนุวัตศูนย์หนึ่งนะครับเสียงดังฟังชัดนะครับภาพใส เออ
โอ้ยจะหมุนแรงหนาจนคนหมดแล้วเนี่ย ลดเหลือสองร้อยแล้วจากสี่ร้อย
เออผมตั้งสี่สิบ
ปอนแอนหมูบินนะครับฝากต้นกันนะครับวันที่สามนะครับ นะสองร้อยบาทนะครับอนุโมทนาสาธุ
น้องปอนบอกช่อง ช่องอนุวัตภาพใสกิ๊กเขาบอกงั้นนะเออ
คุณอะไรเอ่ย อ่าคุณแม่ดาโอนเข้าวัดแล้ว อ่ะก็ไม่จิ้มไม่ค่อยเนาะ
นะครับผม
เจ้าก็ได้ไม่จิ้มแล้วก็จะอ่านได้ไงตัวเล็กนิดเดียว
อืม
นี่ยังมองเห็นนี่นี่
สายตายาวครับ
คุณนางสาว
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาไปยืนไกลๆไปถือไกลๆครับ
ฐานิตานะครับ นางสาวฐานิตานะครับนะโอนเข้าบัญชีวัดนาชัยสิริวนารามแล้ว
สายตา ยาว
หนึ่งพัน บาทนะครับอนุโมทนาสาธุนะครับนางสาวฐานิตานะครับนะถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับ โอ้ยเนาะหมุนเหลือร้อยแปดสิบเก้าแล้วทีนี้หายหมดแล้วคนค่อยบัดนี้ เอาเอาเอา หมุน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 ลงควงลงควงลงควงแล้วบัดนี้
นะครับ เอฟ ซี ก็บอกของลุงช่างยังหมุนอยู่
โอ้
อ่ะนะครับขอบคุณมากไม่เป็นไรลุงหมุนก็ไม่เป็นไร
ค่ะอันนี้ก็มีเซอร์ไพรส์นะคะ
มันขึ้นไลฟ์สดกันเยอะนี่มั้งที่แรกก็ไลฟ์สองช่องนะไม่ค่อย
เดี๋ยวจะมอบเงิน
ช่องนี้หมุนอ่ะ
มีเนาะ
ให้
ช่องนี้ภาพดีครับช่องดีภาพ
ป้านะคะ
เออ
ดีอ่ะ
แล้วก็ให้ป้ามอบให้น้องน้ำมนต์นะคะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
เหลือร้อยห้าสิบสามแล้วหมดแล้ว
ขอบคุณไม่เป็นไรนะเนาะ เอฟ ซี ครับ
อะไรคะดูอะไรคะ ดูอะไรคะ
กินครับ
โอ้โห
ขอบคุณมากครับนะครับทุกท่านเลยนะใครบ้างเนาะเนี่ยบอกมาแล้วนะปึ้งปังปึ้งปังมาเนี่ยนะครับเดี๋ยวดูบุญก่อน
อ๋อนี่ไงยังดูดูพอดีเลย พอดีเลยให้ให้น้ำมนต์ไปเนาะ หนาว อันนี้
พอ
โอ้ย เอา พี่น้อยแกล้งอะไรตั้งแต่
เก้านาฬิกาครับ
แม่สาครดูนะคะ ค่ะคุณแม่สาครค่ะอันนี้มอบให้ป้าแตนแล้วค่ะป้าแตนก็มอบให้น้องน้ำมนต์แล้วนะคะหนึ่งพันบาทนะคะ
ฝากติดตัวกันมาห้าร้อยบาทขอบคุณด้วยนะครับให้ค่ากาแฟผมมาด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณคุณแม่สาครมากๆเลยนะคะ
สาธุนะครับสาธุสาธุครับ
ค่าขนมน้ำมนต์กับพี่โอม
ห้าร้อยบาทครับ
ติดต้นกันผ่าน
ค่ะ
พี่นศสุนชาแนลมาห้าร้อยบาทนะครับอนุโมทนาสาธุนะครับ
บรรยากาศนะคะ ก็ขอบคุณนะคะอันนี้ขอบคุณคุณแม่สาครนะคะ ที่ให้นี่เป็นสะพานบุญให้ไม่ว่าจะ ติดต้นกันนะคะ
โอ้ยจะหมุนอะไรนักหนาเนี่ยฮะ
ห้าร้อยบาทนะคะ แล้วก็เลี้ยงวันเกิดวันนี้นะคะ นี่ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ให้นี่เป็นสะพานบุญให้นะขอบคุณมากๆนะคะ
หมุนไป เนี่ย
ขอให้คุณแม่นะคะ
คุณชาลีชัยแสงสวัสดีครับคุณสมานปัสสาริกาคุณบุญสิริ
สุขภาพแข็งแรงมีความสุขมากๆนะคะคุณแม่นะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะ
นะครับไทย ไทยเมืองทองสวัสดีครับคุณแม่
มีความสุขมากๆนะคะ คุณแม่สาธุสาธุบุญครั้งนี้ด้วยนะคะ
อ่า จตุพรธรรมรักษาสวัสดีคุณอามินัสสวัสดีครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะนี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีค่ะ
คุณสุวรรณสายดำสวัสดีครับคุณ ออยทิพย์สวัสดีครับ